ถือว่าอันนี้ก็ได้แล้วนะครับไปแล้วก็ เดินทางกินข้าวครับยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย อันนี้ก็ร้านตำแหลกครับมี ก้อย แล้วก็ส้มตำตำถาดนะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราก็ ไปกินบ้านอาฮีงครับ กำลังเดินทางไปบ้านอาฮีงนะ กินที่ร้านไม่สะดวกนะพี่น้องอายเขา <laughs> มาดูแซมวิ่ง
ยิงไหม
บังคับเขา
ไปไหนยิง โอ้แล้วจะถอดเสื้อทำไม
ไอ้หลอน
เพิ่งอาบน้ำตั้งแต่เช้า
เพิ่งอาบน้ำตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าอ่ะเพิ่งอาบน้ำ
โอ้
นึกว่าตั้งแต่เมื่อวาน
มานั่งนี่มานั่งนี่ น้องสายทาน เป็นน้อง
ใครน้องหนูน้อง
หนูเป็นน้อง
หนู ใช่
หนูอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้
หนูอะไรนะหนูสายทานบ่ ไม่ชื่อเต็มๆลืมอีกแล้ววะ
ชื่อสายชน
แซม
อ๋อ
เขาเอาน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าให้
ชื่อเอ่ยไม่เอาชื่อสายชน ชื่อสายชน
นี่เราก็จุด
ชอบเรียกแต่สายทานนะ
เราจุดจบแล้ว
เรียกง่าย
เราไม่มีที่ไปแล้ว
เราไม่มีที่ไปต้องมาหาฮิงนะ ไอ้ฮิงอยู่ไหน
หัวหน้า มีเบอร์หัวหน้าจุลุยไหม
ไม่มีวะ หนู <laughs> ถือกล่อง
ไปจารถไปไล่วัว
เอาแกะแกะ นี่ให้แกะก่อน
ไม่ไหวนะหิวครับกินนะ
ไอ้หิง แกะก่อน เออ
เพียก
เอาจารย์มา
เดี๋ยวเพียกถือกล้องให้แกมา
ไม่ตอนแรกแล้วให้อาจารย์มาทำไม
อะไร เอา ก็มานี่แหละมาใส่นี่แหละ
กินแบบนี้มันไม่เอาใจไม่ต้องอย่างนี้เซม
นี่ของโปรดนี่ไหม
ใส่ แบบไหน
กินข้าวครับ แต่เช้ายังไม่ได้กินข้าว
อะไร มดกัดบ่กูเหรอเด็ก
แง่หมาหวังดีนะไม่ได้มาร้าย กัดกันอีก
เอา
เขาเอารวมกันผสมกันอะไร
นี่ไงเทนี่
อ๋อครับ
นี่จะไม่เปื้อนจานเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เขียนล้างเอายิงแกะเลยแกะเลย
ไม่ได้ล้างเองซะหน่อย
แกะเลย ให้เกียรติให้เกียรติ
แซมคือสบายใช่ปะ
ให้เกียรติ
น่าเกลียด
ให้เกียรติ ให้เกียรติ
น่าเกลียด
ให้เกียรติแม่กินข้าวครับ เอาเลย อ่ะกิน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 
เอากิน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 
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูให้ก็ได้
ไอ้ฮิงกิน
วิ่ง
เอา
ไปถ่ายแล้วก็โดนติดลิขสิทธิ์
เอาดิ
อันไอ้นั่นอีก
ไม่ได้ทำอะไรมันชนอันนั้นหัวมันชนอันนั้น
เหมือนไอ้ เจไฟเยอร์
หัวมันชน
<laughs>
คุกเลยก็กินเลยเนี่ยเออ นี่ฮะพี่น้อง
แล้วอื่นให้ทำยังไงมึงซื้อมา
มึงก็กินไปเลยเออมึงไม่ต้องคุกหรอก
โอ้ยคุกทุเรศ
เออคุกได้เรทยิง
เอา
ไม่ต้องคุกกินไป
เอาแล้วอื่นว่าตามถาดเนาะ
มันก็ตามถาด
ตำถาดที่ไหนเขาคุกกัน
อ่ะไม่รู้
เอาไม่รู้เนาะ
ไม่รู้อีกครับ
มันเป็นท็อปปิ้งเข้าใจ
ซื้อมา
เออมันเป็นอะไรนะ
ไหม ท็อปปิ้ง
อ๋อ ท็อปปิ้งคืออะไรวะ
จัก
โอ้ย
ไม่รู้ ไม่รู้โอ้
เอาแซมกินหิวอ่ะ
หิวแล้ว
อืมซื้อมาให้กินนี่
หิวแล้ว อร่อยไหมฮิงอร่อยไหม อร่อยไหม มีข้าวไหม
มี
เอาข้าวมาไป
จะเข้าใช่ไหม
เอาข้าวอยากกินข้าวอ่ะเอาข้าวมาให้พี่เอกเลย
ยังไม่กินข้าว กินแต่ส้มตำ
กินข้าว ไม่กินเหรอ
นี่ไงของแซ่บ
พี่แซมยังไม่ได้กินข้าวเลย
ของแซ่บนี่ เออ
อะไร
ห่วยหมด
หมดเหรอ เอาน้องสายทาน กินข้าว
กินแล้ว
นะกินกินกิน
เคยกินแล้ว
กิน
กินจน
กินจนใหญ่แล้วใช่ไหม
วันนะจะ
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยกินข้าวพี่น้อง เราถ่ายคลิปเขาพักกินข้าวไว้
ไปถ่ายฮีงดีกว่า ถ่ายฮีง
ทำไมหนูนิ่งจังเลย
คนดูเยอะไหม
7 คน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ อยู่กับฮีงกี้ลิ้นซิ่งนะพี่น้อง
อันนี้ก็ ตำถาด
อันนี้ซื้อ
ก้อยครับพี่น้อง
ส้มตำมาให้ฮิงกิน
ขอบคุณที่สนับสนุน80 บาทนะ ว่าซื้อไก่แล้วกำลังไก่มันปิด ไก่ไม่มี
เผ็ดว่ะ ใครดูวะใครดูอ๋อ
ไง
สวัสดี7ท่านเลยนะครับ
อร่อย
นี่จะพามา
เอาให้พอ10 นาที เดี๋ยวได้สวบต่อเลย
แบบไร นี่กินอันนี้กินอันนี้ได้ไร
ซื้ออยู่ไหนนี่
ตำแหลก
ตำเด็ก
ผักไม่สะอาดเลยเนี่ยด้วย
นี่
คือสะอาดเขาล้างมาแล้วมันเป็นงั้นเลย
เอ๊ะ
แจมอดเด้เจ้า
คือน้ำลายตามอยู่
นี่ฮะก็
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จบแล้ว ได้คนเดียว3คลิปเลยเว้ย
4 คลิปแล้ว ไปแล้วยังเสีย
จอดร ถหาผู้สาวผู้สาวฮอตหนีอ่ะ
หนีแล้ว
จุดจบเราไม่มีที่ไปแล้ว เสียเนี่ยก็อยู่จอมพระ ไปไหม
กล้าพาผมไปไหมล่ะถ้าพี่กล้าผมไป
พี่กลัวจะไปถึง ไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วมันมีอะไรอีกจอปะ
ไม่รู้เขาบอกเขาเลาะหายคลิปนึงนะ
ถ่ายพี่อันหรือเปล่า
สงสัย
พี่อันอยู่แล้วเขตจอมพระเลย
นะ
เอ๊ะไม่เอา
ถ้าพี่พากล้าพาผมไปผมก็กล้าไป
เขาวิ่งหิน มาแต่ปราสาทพ่อน่าจะไปอ่ะ
ใช่ไหม
ไปถ่ายอู่พี่ที่พี่อันต่อรถอ่ะ อูนาอ่ะ วัดตะลวก
ไม่รู้บางทีแกก็ไปซื้อรถมั้ง แกไปดูรถอีกคัน
ใคร
เจเน็ต
แกไปถ่ายใคร
ไม่รู้แกบอกแกไปหาถ่ายคลิป
ครับ
แกไปดูรถด้วยแหละแกบอกจะเอารถอีกคัน
มาเด้อฉากหนังโคกบะเฮยร้อยบ้านนายโจย
แกจะไปเอารถ อีกคันนึงอะ อะไร
นายโจยอยู่บ้าน
ทำอะไร
ไปเอานั่นแหละมั้ง เอาดินที่สต็อกอ่ะ
แคท ก็ดี
ไป
ตอนหมาลอกของคุยยังจอดอยู่บริษัทเลย
ตั้มทักมา
ใครทักมา
ตั้ม แต่เมื่อวานน่ะยังมันอ่ะ เมื่อวานอ่ะ
หวานนี่นอนไข้ จมแม่
แม่ยิงแม่งโคตรมันอ่ะ <laughs> ยิงแสดงให้ดูหน่อย
รู้แต่ของพี่ตั้มผู้ติดตามขึ้นโคตรไวเนาะ จะได้ตามเสียเนตรเนาะ อีกสักพักแสงเสียเนตรแล้วเนาะ2,000แล้วเนาะ
พูดตามนะ
ของพี่ตั้มอ่ะ2,000 2,400ป่ะ ตอนนี้
ตอนนี้เท่าไหร่
1,600
ตั้งนานแกเพิ่งได้1,600นะ
ตอนแรกแซงพี่ตั้มเนาะ คือแล้วโดนพี่ตั้มแซง
นี่โดนพี่ตั้มแซง
ตั้ม2,000 แล้ว
ไม่แกมา ขึ้นในตอนนี้ ที่มา นี่ที่เรามาทำบุญกันนี่ดิ ที่เรามาถวายหินถวายทรายอะ
อืม
แกขึ้นตั้งแต่นั้นมาเลย2,000 2,000
ตอนนี้ขึ้นว่าละ10
แป๊บเดียว
คนเอง
ใครจะสู้ของไอ้แซม
อืม
แซมขึ้นวันละ500
ยิงลงคลิปบ่อยๆคลิปทุกวันได้แน่นอนเลย บอกพูดจริงๆลงคลิปทุกวัน ว่างๆเนี่ย ลงคลิปทุกวัน
พูดมากอะไลฟ์สดอยู่ เอาเลยเอาเรื่องความลับหมดทาง
เออเอออะไรสดจะพูดทำไมเออ
อ่ะนี่ ขอโทษ
ตัดออกไม่ได้นะเฮ้ย
มา ไม่มีคนอ่านเลย
สวัสดีครับพี่เอ็มครับ
มากี่คนแล้ววะ อยู่ตั้ง20 กว่าคนไม่มีใครอ่านเลย
นับยังไงเป็น20
สมใจไหม
หืม
ก็20 คนเนี่ย แซ่บบ่แซ่บอยู่ครับพี่เอ็ม พี่เซ็งพี่เซ็งมาพี่เซ็ง
ลง
บักแซ่บมันอกหัก
อ้าย แก้วแก้ว
บักแซ่บอกหักเด้อพี่น้องเด้อ